ทิมพิธาตอบทุกข้อสงสัยหลังถูกแซวมีพิรุธหลุดพูดถึงชื่อแอฟทักษอรกลางวงปราศัยที่ระยอง ชัดเจนตอนนี้โสดหรือไม่ ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษอรภักสุขเจริญแม้ว่าก่อนหน้านี้สาวแอฟ จะออกมายอมรับว่ามีคนคุยแบบจริงจังแล้วแต่ยังไม่เฉลยว่าคือหนุ่มคนไหน งานนี้ด้อมส้มก็ยังคงมีความหวังพายเรือจิ้นคู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมแอฟกันต่อไป พร้อมกับรอติดตามว่านางเอกคนดังจะเปิดตัวหนุ่มรู้ใจเมื่อไหร่ พิธาหลุดพูดชื่อแอฟกลางวงปราศัยมีเรื่องให้แฟนคลับได้ฮือฮากันอีกครั้งเมื่อทิมพิธาได้เดินทางพบปะกับประชาชนที่จังหวัดระยอง และได้รับของฝากเป็นลูกแอปเปิลที่มีคนนำมาให้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชูชื้นและพูดว่าแอปเปิลครับผม แอปเฮ้ยอะไรเนี่ยแอปเปิลเฉยๆนะครับไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะครับนี่พรรคส้มใส่เสื้อส้มมาให้แอปเปิลมาหมายความว่ายังไงก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าปัดโท พร้อมกับยิ้มกรุ้มกริ่มหลังมีการแชร์คลิปดังกล่าวในโซเชียลก็ทำเอาแฟนๆแห่แซวกันยกใหญ่ว่า พ่อมีพิรุธหนักมากพิธาแจงชัดหลังหลุดพูดถึงแอปล่าสุดทิมพิธามาออกรายการแฉเทปวันที่สี่กันยายนหกสิบหกงานนี้ถูกแซวจากเหล่าพิธีกรรายการถึงเรื่องความรักทำเอาเจ้าตัวรีบประกาศว่าไม่มีเลย ผมโสดสนิทดักคอไว้ก่อนขณะที่มดดำและดีเจดาด้าต่างถามว่าคนฝากถามทิมพิธาไม่คิดจะมีแฟนแล้วเหรอน่าจะมีคนรุมจีบ มีคนเข้ามาคุยบ้างไหม ด้านทิมพิธาตอบว่าก็มีติดต่อมาบ้างแต่ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องงานและลูกสาวเผื่อใครทักมาจะได้รู้ว่าไม่ได้ทักกลับ เพราะโฟกัสงานและพรรคก็พยายามเข้มงวดเรื่องนี้บางทีแชทกลับไปมันดูไม่ดีผมต้องระวัง และเป็นตัวอย่างให้กับลูกพรรคมากหน่อยตอนนี้อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีเมื่อถามว่ากับแอฟทักษอรเป็นอะไรกันด้านพิธาย้ำชัดเจนว่าก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันส่วนประเด็นข่าวฮอตก่อนหน้านี้ที่มีการหลุดพูดชื่อแอปออกไป ขณะที่ปราศัยก็ได้ถือแอปเปิลไว้ด้วยนั้นทิมพิธาหัวเราะก่อนตอบว่าเขาก็คงอยากจะแกล้ง แล้วตลกตรงที่พรรคคู่แข่งเป็นพรรคสีฟ้าลงพื้นที่ก็มีคนเอาส้มไปใส่มือให้ คนระยองความคิดสร้างสรรค์ดีของผมปกติคนให้ส้มไประยองเขตสามเลือกตั้งซ่อม ก็มีหลายอย่างมาให้อย่างที่เห็นในโซเชียลตอนนั้นปราศัยอยู่ว่าคนระยองจะได้อะไรถ้าเลือกพรรคก้าวไกลเรื่องสวัสดิการสิ่งแวดล้อมสาธารณสุข และความคิดสร้างสรรค์คนที่นี่ถ้าบริหารดีๆความคิดสร้างสรรค์จะทำให้เศรษฐกิจดี การท่องเที่ยวดีขึ้นแน่นอนเขาก็ยื่นผลไม้มาให้ผมหัวเราะ